เลี่ยมกรอบ พร้อม สายสิญจน์เกศาจีวรหลวงปู่ พ่อจะอุ้มนะครับ ฝีมือคุณพระเมีย องค์นี้ทำมาอาทิตย์หนึ่ง งานฝีมือครับ อย่ารีบช่างอินดี้ครับ สนใจเลี่ยมเก็บผิวทักมาได้ นี่ตอกบุญนะครับ เอ้ยตอกวัด ทองแดงผิวไฟก็แพงได้นะ นี่ว่าจะไว้ของเองเนี่ย
ไม่ใช่ก็นี้ที่ช่วยเธอนั่นแหละ
แต่เลขวันเกิดหายไปแล้วครับ
วันเกิดเรียกเก็บผิวไปแล้ว
มันเอาของผมไปขายแล้วครับ
องค์นั้นเขาได้มาแบบนั้นเอง
เดี๋ยวใครดูองค์นี้ใครให้ราคามา เดี๋ยวมันก็ขายอีกครับ เชื่อผมเถอะครับ